น้ำปล่อยน้ำ
อ๋อ
อ๋อมันก็แม่นนั่นมา
อันนั้นมา
มันก็จังสีอันนี้มา
อ๋อ
เออ
ฮอด มันบ่ต้องไอ้นี่
อี น้ำอัน
น้ำทางพุ่นก็สิไหลมา
สาสานั่นเต็มแล้วเฮาก็ปล่อยออกมาสิล่ะเดี๋ยวเดี๋ยว
อืม
เออ
มาน้ำร่องแล้วแม่สิพามา
เออ ดีแล้วล่ะดีจังสี่แล้วมันยังบ่เมื่อยเจ้าของ
อ๋อ
อืมมันจะบ่เมื่อย
น้ำก็สิไหลมาเต็มร่องนี่ก็สิซึมไป
เออ
เอ็นซื้อเอ็น
อืม
ไหลมาท่วมนี่มันก็ไหลออกไปหาปลากล้วย
อันนี้ อันนี้น้ำมะพร้าวน้ำหอมบ่
อ๋อ
แม่น้ำหอมหมดอะลูก น้ำหอมหมดกินบ่นี่
นะ
ตำลึงโอ้ยเอียงก่อนผักไส้
บ่
ผักใส่
ยอดผักไส้
อืมเนี่ยผักใส่ อันนี้ อัน
อันนี้ปลาเขียบ
ละมุดแม่นบ่
ปลาเขียบนี่ยังละมุดบ่
ละมุดละมุดสองสามต้น
อืม
กล้วยแม่ก็เป็นตาได้กินอยู่นี่เนาะอันนี้เนาะ
โว้ยกล้วยงามจะเห็ด
โอ้กล้วยงามเด้อยายมันเป็นตะกินเด้อนี่กล้วยงามคักๆเด้นี่
อืม
นั่น
นี่ก็
บ่มีคนมาถามหาซื้อนอกล้วยบ่
นี่ก็ข้าวได้ปีหนึ่งอันนี้
หืม
ในปีหนึ่งกับซ้ำนี่นี่เนาะลูกเนาะ
เออ ปีหนึ่งบ่เนี่ย
ปีนี้ก็งามจะเห็ดเลย
อืม
ปีหนึ่งก็งามสามสะเขาบอกว่าสามสี่ปี
ได้เป็นหน่วย
สามปีก็เริ่มเป็นหน่วยแล้ว
อืม
แล้วบางทีที่ปุเฮ็ดหยังไงยายหมองลุมๆนี่
โอ้ยจากแม่กะสิมันเป็นหยาอยู่นี่แหละใส่งัวกิน
อ๋อ
ตะกี้มันเป็นโผงตาบ่แม่นบ่แม่ยาย
บอบอบอมันก็เป็นพื้นนี่แหละปกติตะกี้มันสิเป็นพื้นนี่เลย
มันเป็นอีหยัง อ๋อเฮาจกมาติ
ซ้ำนั่นเออ
อ๋ออ๋อ
บอบอบอบ่ได้จก มันเป็นพื้นนี่เลย
อืม
วันนี้เฮาจะขุดดินมาใส่จังซี่มันจังสูง
แมน
เออ
อันหมู่นั้นเขาก็
มุมุนี่เอาถมมาเลยสูง
ถม แมน
เออ
มุนี่เลยกลายเป็นต่ำ
อันนี้เขาบ่ได้ถมอันนี้เขาบ่ได้ถมมันก็เลยเป็นตำๆ
อ๋อ
กล้วยอยู่ที่นั่นก็เจออยู่นั่นแหละ
อืมอีกจักหน่อยไปตองไปเฮ็ดไปส่งเขาได้ดินี่
เออ
เออ
หาหาหม่องส่งนี่แม่น
เอา กล้วยไปจะกินจะ
บ่บ่อีแม่
บ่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 กล้วยบ่อึด
กล้วยอีแม่เราก็ตัดไปให้อยู่นะแต่สิกินแล้วบ่
อืม
โอเค
อันนี้ลงลงปลาอย่างนี้ยาย
อันนี้ก็ล่องปลาเก่ามันมีนี่ล่ะ
เต้
แม่นอันนี้ล่องปลาตะเพียนพอตาเรานั่นปลา
อืม
ปลานิ่นปลาตะเพียน
ปลานิลปลาตะเพียน
เนี่ย
อีกน้อยก็จับขายน้ำบาน
นี่แม่ก็จับ
โลเขาขายจังใดเฮาก็อาจสิขายถือว่าเขาน้อยหนึงสิแม่ย่ามัน
แมนแมนแมน
แม่น
ขายถือว่ากันเขาห้าบาท
อืม
มันเขาก็ซื้อเฮาตลอดดิ
อืม
เอาไปขายแพงคนบ่อยากดิ
บ่
เออ
ตอนนั้นบักฮุ้งไหล
อะเฮ็ดจังซี่เบ็ดมันมาเฮ็ดซอยบ่นี่
บ่พอเฮ็ดผู้เดียว
อ่ะมันเป็นคือว่ามันมาเฮ็ด
มันพอบ่ให้มันเฮ็ดมันเฮ็ดบ่งาม
เออเออเออก็เฮ็ดเล่นไป
เฮ็ดบ่ถูกใจเราบ่เฮ็ดเล่นเราก็
เพิ่นก็
ๆอืม
เฮ็ดมื้อละว่าสองว่าไป
เฮ็ดเล่นไป เออเออ
พอตายแล้วก็ขุดไปเรื่อยติ
นี่ แล้วก็คุยไปเรื่อยๆ
อืม
แล้วก็สูบน้ำไปแต่ปล่อยน้ำลงพุ่น
อืมอืม
เออ
มาพี่
อืม
คือบ่ว่างทอนี่
เพราะนั่นในตอนนั้นว่างอยู่มันพุ่นบ่ทันเฮ็ดสุดตะกี้ก็ตันไว้ซื่อๆ
อืม เออ
อ้า
โอ้ยลูกข่อย
ว สนุกแล้ว ลุงเนคะ
นี่เด้
ระวังได้ไหมยาย
นี่บอกใคร
อันนี้ที่แม่นไข่มันจำแบบนี้
หืม
นั่นแม่มันก็มี
อืม
ไม่ต้องลงไปหรอกค่ะหนูไม่ต้องลง
ไข่หอยเชอรี่
ไข่แมงดา
ไข่แมงดา
ไข่หอยเชอรี่
ไข่ไข่หอยเชอรี่
ในในตัวแม่มัน
อืม
กำลังสิขึ้นมาไข่อีกแล้วมั้งนี่
อืมแม่
ใช่เหรอ
ไข่เชอรี่
อ่าเหรอไข่หอยอ่ะ
อืมไข่หอย
ไข่หอยเชอรี่ มันมุ่นนก็มีอยู่ตัวนี้
อืม นั่นเด็กกันหนึ่ง
โอ้ดูปากกล้วย
เลี้ยงหมูนี่เลี้ยงง่ายเลี้ยงหอยนี่แหละเลี้ยงง่ายครับ
แม่น
เขาว่าขายขายเด็บดปีบดกะ
มันมันมันก็มันก็ได้ขายดีล่ะ
อันหมูเขาเจ้าเฮ็ดสวนผสม
หืม
มันก็ได้ขายดีหอยก็ได้
เออ
ปูอีกหนึ่งหนึ่งอย่างปูก็ขายดีดิ
นั่นแหละ ขาย
ตี
เลี้ยงปูอืม
อืม
ยิงลงฟงลงเฟซนะ
ไปขายโคกไม่ค่าเขาก็เอาไปเห็ดไปขายสมตำสินะ
เออ อืม
อืมอืม
กล้วยนี่ก็ใกล้สุกแล้วเลยนะ
อืม
ย่างอีกโดนอยู่นี่
บ่บ่ยังโดนดีล่ะอาทิตย์อาทิตย์
เฮ้ยบ่เกินสองอาทิตย์ บ่เกินอาทิตย์
เด้
สองอาทิตย์
ให้เขาเจ้ามารับเอาโลด
อืมก็เพิ่นรับนี่ล่ะบ่ได้บ่เอาไป
เออ ว่าเท่าใดก็ว่าไปตามตลาดนั่นแหละ
อืมเขาก็ให้นั่นล่ะสิบห้าบาทเขาก็ให้ไป
เออ
เขามาตัดเองวะ
ทางวีไงเขาก็บอกไปอยุเขาก็ยี่สิบไปเขาก็ขาย
เขาเขาจะ
เขาตัดไว้ให้เขา
ยี่ห้าสามสิบอยู่
เขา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 ตัดเอาเขาตัดเอาเลย
อืม อ๋อ
ยกเอาเลย
เออ
เขาแล้วเขาก็นับหวีเอา
แม่นเขาก็แค่รับลูกเดียว
อืม
นับเอาลูกเดียว
เขาก็รับเงินอย่างเดียว
นับเงินอย่างเดียวเห็นหัวเหนียวเห็นหัว
อ๋อยายต่อทอมาไว้นี่บ่
เออนั่นน่ะต่อทอเดี๋ยวพระท่านได้เฮ็ดเรียบร้อยดอกละ
โอ้
จะไปไหนกันหืมกล้วย
พ่อก็สิเอาเดินอันอันสอบทรายใส่อีก
กล้วย เอ้ย
อ๋อ
มันท่วมแล้วทรายมันก็สิไหลไป นี่อันบักนี่เขาก็สิได้ปีเดียว
อุ้ย อุ้ยโอ้ยยายถ้าปลูกอย่างนี้เนี่ย นี่ขขอบขอบอย่างนี้นะ
อืม
หาต้นมังคุดมาปลูกนะยาย
มังคุดมีตั้งเนินก็แรกก็ปลูกอยู่
มีไหม
มี
มีกี่ต้นอะยาย
อันนี้อันนี้ยายจะต้นปลูกพริก ปลูกพริกแถวนี้ มันได้
อ๋อท่านี้สิปลูกพริก
แมนแถวนี้จะปลูกพริก
ไม่หรอกพริกไอ้มันปลูกเสร็จแล้วมันก็ตาย
มัน
หาต้นนี่แหละต้นมังคุดมาปลูกเนี่ย
เอาเขาเขาขายเขา
ปลูกไปสวนผสมไง
สวนผสม
ว้าย
อืม
มีพืชอายุสั้น อายุยาวก็ว่ากันไปนะยายนะ
โอ้
นุ้ย
ยเป็นจังไรคนสวย ใครสวยยกมือขึ้น
ว้ายยกขึ้นสูงหน่อยบ่
อืมเออเออป้าหลวงอยู่
โอ้จัดจัดได้ถือใจอยู่
บ่ทันได้บ่ทันได้เต็มร้อยปานใดดอกล่ะ
ถ้าได้เต็มร้อยแมนเนี่ยมันก็ต้องพัฒนาไปเรื่อย
ร้อย
อ้าวนู่นนู่น
แหละยาย
ไปเรื่อยๆจังซี่ล่ะ
เดินไปทางนู้นเดินไป
อืม
แม่สิให้มันเต็มเฮ็ดมันเต็มร้อยซะก่อนจังสิ
ทางนู้นลูกเดินไปทางนู้น เออ เดินไปดูดิ
อืม
ดีใจ นี่
หือ
เขาก็ปลูกเรื่อยๆจังซี่ล่ะ
มันบ่ทัน
อืม
ขยับขยายไปเรื่อยๆค่อยๆเฮ็ดไป
ค่อยๆเฮ็ดไปก็ซ้ำเฮาเฒ่าน่ะล่ะ
อือ
เอ
เออ
ตอนมันบ่มี
ยายดวงยายดวงมันลงทุนให้แม่ก็เบิ่งให้มัน
มาเฮ็ดกินเฮ็ดน้ำไปจะได้ไปกับเขา
ยายเราปุ๋ยหมักปุ๋ยหยังได้เฮ็ดบ่เนี่ย
บ่บ่ได้ปุ๋ยหมักซื้อแต่ปุ๋ยขี้ไก่ใส่นี่มันอาจเป็นตาเอาอยู่ดีเนาะอันนี้จะว่าบ่
เด้ อืมแล้วลอง
ปีเดียวแหม
ลองศึกษาเฮ็ดน้ำหมักเขาเฮ็ดเฮ็ดเป็นถังๆนั่นน่ะ
โอ้ยน้ำหมักแม่อันเฮ็ดตั้งแต่นั้นนั่นยันนั่นเด้ทั้งน้ำหมักอยู่กล้วยหอมนี่
มีบ่ เออ
แม่มันใส่
น้ำหมัก น้ำหมักไอ
อันเฮาเอาแต่เฮ็ดตั้งแต่พุ่นล่ะตั้งแต่แม่ตำบักหุ่งพุ่นแหละ
อืมเฮ็ดน้ำมกน้ำหมักมาลาดมาหยังดินก็จะได้ดีขึ้นจังได้เห็นเขาเฮ็ดกันมา
อืม แม่นอยู่
โซลาร์เซลล์หลายโซลาร์เซลล์หลายปานใดยายเฮ็ดเบิดเบิด
แผงละหมื่นแม่ลูก
บ่ทั้งเบิดนี่หลายปานใด
มัน
ทั้งเบิดเลยบ่
สี่สี่หมื่นสี่หมื่น
ทั้งเบิดเลยแม่นบ่
แม่น
อืม
สี่หมื่นมันสี่แผง เอ้ย อันนี้ อันนี้มันมันมันสี่หมื่นโอ้สี่สี่พันของอันนี้ของอันนี้แม่ออก อันนั้นของยังดวงออก
อ๋อถังถังเนี่ย
แม่นอันนี้ล่ะ อัน
ถังนี่สี่พัน
แม่นเทิงอันนั้นเบิดนั่นล่ะ
อืม
เทิง
ถึงถังถึง
เทิงถังเทิงอุปกรณ์ของมันนั่นแหละเออ
ถึงลานมันเนี่ยเอออืม
เทิงนั่นมันนั่นแหละสี่พัน
สี่พัน แล้วเดินสายให้นำบ่คือเดินสายต่างหาก
เดิน เดินสายของเขา เขาเดินให้เฮา
เดินทอต่างหากกันบ่
เออ ของเขาก็มีของเฮาก็มี
เต
แม่น
อืม
ของเฮาอันคันบ่นั่นเขาก็ซื้อมาให้เขาเฮ็ดให้แหม
อืม
อืม
แล้ว
อันแต่ลงมาพุ่นของเขา
โซลาร์เซลล์นี่สี่หมื่น
แม่น
อันนี้สี่พัน
แม่น
สี่หมื่นก็คือมีโซลาร์เซลล์กับปั๊มน้ำดูดออกมา
แม่น
กับเดินทอให้
อืมแล้วเพิ่นโทรให้แพงบ่ตัววะ
อืม มันก็บ่แพงดอกมันได้สี่สี่แผง
เออ มันมันเฮาเฮาบ่ได้ใช้ไฟของเฮาเนาะมันก็สิมันมันมันก็สิเสียเทื่อเดียวไฟแม่แม่คิดว่า
บ่ได้บ่ได้ใส่บ่ใส่ มันก็เสียทีเดียวมันบ่ได้ใจจุบจิบจุบจับสินะยาย
เออ แม่นอยู่
เขาก็ประกันอยู่ว่าแม่นบ่ประกัน
ประกันประกัน
อืม
เขาประกัน
เอาเป็นคือว่ามานอนแม่ยาย
แล้วหมองนี้ย้ายลงอีหยังเนี่ย
แม่สิลงกุ้งฝอยกับหอยขม
อ๋อ
หมูเขาสร้างเข้ามาติดติดอันอันอันโซดาเขาบอกว่าเอากุ้งกำกามมาเลี้ยง
เด้
เออ มันสิมันสิดีพะนะกุ้งกำลามกำกำกำกามนี่ให้มันได้สี่ถุงพอดีย่ายเพิ่นสั่นเขาว่า
เด้
ถุงละห้าร้อย
เออ
มันคือแผ่นอะไรไม่ยุ่งว่ามันต้องสืบกันไงแล้วอ่ะใช่อันนี้หนา
หกคนละบ่อยมั้ง
เสียอย่างเดียวกันห้องหน่อยโพดมานอนน้ำกับบ่ได้
บ่
เป็นตาเนาะเป็นตามานอนเหรอพ่อใหญ่
แม่สิแอบมาอีกอยู่
ฮะ
แม่สิแอบมาห้องนี้อีกอยู่
เดี๋ยวขึ้น
ห้องพุ่นบ่ดีกว่าบ่
หืม
เนี่ยห้องมาห้องนี้บ่
ห้องนั้นมันบันไดเขาขึ้นไปนี่ลูก
เออ อ๋อบันได ที่จริงไงกันเป็นห้องเดียวโล่งๆไปเลย
อ่าลบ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 
อ๋อกันเป็นสองห้องก็ได้
เออเขาตัดที่สองห้อง
เพราะว่ามันจะได้ช่วยนั้นมากกับจะนอนคนละห้องไปเพื่ออยากมานอนเล่นนั่ง
แม่น
ได้เอาหนังยางมา
อืม
เมื่อกี้ไปยวนเจ็บมา
ห้องห้องว่าท่านมีหยังตัวนี่
มาด้วย
บ่สิมีหยัง ว่าท่านได้เป็นเฮียนเนาะ ขึ้นเฮียนอยู่
อ๋อ
แต่ยังว่าแม่นถามคุณล่ะ
อันนี้เปิดออกมาคือติดพอไง
จากเบิ่งให้ได้สั่ง
มันไข่มันไข่
อันนู้นเนี่ยรถแมคโคร
เต
หน้า
มันไข่มันคือฝนน่ะมัน
เออนั่นล่ะอันอันนี้เขาบ่ถามเฮาไหมคือหน้าบัดนั้นมาเฮ็ดมาเบิ่งแล้วเขาจังเฮ็ดว่าเพราะว่าปกติเขาสิเอาเฮ็ดปกติทางนี้เฮ็ดปกติทางนี้เฮาขึ้นนี่เฮาก็สิได้นั่น
เออ
อ้าว
ข่อยวางสั้นละแล้วสิเฮ็ดห้องอีกเฮ็ดจั่งใดจั่งสิเฮ็ดได้
แม่น เออบัดบัดบัดเฮาจะต้องสิได้เปลี่ยนเปลี่ยนปกตูออก
มันต้องเปลี่ยนใหม่แหละต้องเปลี่ยนทางใหม่
อืม
สิได้จ่อปกตูทางนี้
อืม
มันที่ไม่เงี้ยมันนี่ไง
เออแม่น
นี่ทำไมเธอเป็นอย่างนี้
อันนี้เขาเฮ็ดแล้วเขาจังมาเบิ่ง
แม่น
อันน้ำมันบักเวอร์อะมันว่า
เฮ็ดบ่ถูกหลักอีหลวงมือบ่
เสียบเป็นหูโซตัวเอง
เราเห็ดต้องห้องคนละห้องไว้ก็ดีคือกันล่ะเพราะได้นอนห้องใครห้องมันเวลามา
เยี่ยมย่าน ไอ้นั่นมันหักไปอันหนึ่ง
บ่ต้องเฮ็ดโลง
มันหัก
นั่งรถย่อมมีบาดแผล เอามีคนอยากนั่งรถนี่แล้วทีเนี้ยอ้าวใครจะนั่งซาเล้งเหมือนเดิมเอาหมักซาเล้ง
ไปข้างหัวไปนั่งลูก
เป็นคนปั่นไป ไปคนขับ
คนน้ำหนักเยอะก็ไปนั่งกับตานั่นแหละถูกแล้ว
กำลังสบายเลย
หอมไปไหนขึ้นรถแล้วนะ
คือประกอบ
อ่ะ
นี่จะปุ่น
เดี๋ยว
มันลงพุ่ง
เอาหอมนั่งไหน
เอาหอมไป หอมไปไหน
เบิ่งหนังท้อง
หอมจะนั่งไหน
อุ้ยอย่า มานี่
อ่าไปก็ขึ้นมาทางนี้ดิ ขึ้นมาทางนี้ขึ้นทางโน้น
มาขึ้นทางนี้มาขึ้นทางนี้ นี่เดินมาทางนี้เร็ว
นั่นเดินมาทางโน้นทางนี้
ทางนี้ลงมาเดินมานี่ เดินมานี่
มันก็คือปลาต่อยมันแหล้วบักนี่
บักนั่นคือกระตอก
เออเออนั่นแหละคือปลาต่อย
คิวนี่คือเลขสิบเอ็ดเลย
ที่ แบบยิ้มก็ยังคือค่ะ ยิ้มยังคือค่ะ
ตากับสิคือกันพร้อมเบิ่งขาทางนี่
อืมแต่ว่ามันลูกปลาต่อยมัน
หาเงินหอมมันขโมยแมสหนูไป
คนมันลนใส่กัน
อืม
ไหนเลย
นอนเขากับไปนอนน้ำกันดีอย่าง
ดี
ข้าวหลามเหยียบให้น้องนั่งด้วย
ไหนลุงเนกนั่งด้วยไหน
คิวมันปาก
มันก็สิว่าฟางขึ้น
<laughs>
ให้ลุงเด็กนั่งตรงไหนคะ
ให้ลุงเนกนั่งตรงไหน
เออหาแม่
เฮ้ย
อันนี้ลูกแม่อ้อย
ผมก็บ่รู้
ตาไปใส่ละ.